เหยื่อไก่แต่มันไม่ค่อยสดเนาะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวปักปลาไหลไปแล้วกันเนาะปลาไหลเคยได้ที่ในนาเนี่ยนะเมื่อเช้า เดี๋ยวไปปักปลาไหลกันนะครับ อาจจะได้ปุ๊กปุ๊ก ให้เจ้าที่เจ้าทาง ไปรอบนึงนะพอดีว่าพี่เข้ามามาเที่ยวนะครับ ว่า อยู่เป็นยังไงบ้างนะ นอกจากวันนี้โอ้โหวันนี้เพื่อนคนมาเที่ยวทั้งวันเลยนะครับ จนถึงเย็นเลยมามาหานะครับเออ มันก็ ดีเนาะมันไม่เหงานะอยู่คนเดียวมันเหงา <laughs> ตอนเนี้ยเหงาแล้วเขากลับหมดแล้ว ลองสักทีนะ อ่ะเจ้าที่ทางโบกที่สองให้สองโบกแล้วนะ วันนี้ต้องได้ปลานะครับ ตัวใหญ่เลยปลาไหล <laughs> ไม่เป็นไรหรอกผมมาเป็นเพื่อนเจ้าที่ นะเป็นเพื่อนกัน อยู่ด้วยกันกินด้วยกัน ใส่กินจนเมาอ่ะ ก็เลยลืมให้ปลา เมาไปไหนไม่รู้แล้วมั้งตอนนี้ สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับวันนี้ก็มาเจอกันตอนเย็นนะ ตอนเย็นวันนี้ก็ยังเป็นเย็นวันหยุดนะหลังจากเมื่อเช้านะที่เมื่อเช้า ก็พา เพื่อนๆเนาะ มาตกปลามาทอดแหนะกลับไปหมดแล้ว เย็นนี้ก็ ว่าจะพามาปักเบ็ดทีเนี้ยในในสระคงทำอะไรเยอะไม่ได้นะ เดี๋ยวว่าจะทำในนาเนี่ยที่ได้ปลาไหลนะปลาไหลเมื่อเช้าเออ เดี๋ยวจะปักปลาไหล ไอ้ตับไก่ยังอยู่ไม่แน่นะเดี๋ยวถ้ามันมีที่สวยๆเดี๋ยวอาจจะปักเบ็ดกบด้วยแต่อาจจะปักได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวก็มาเจอกันนะครับเดี๋ยวติดตามกันด้วยเดี๋ยวจะลงไปดูหาเหยื่อนะครับเอาละครับอยู่ดีก็สนุกแล้ว ฝนลงเม็ดนะ เหยื่อไก่แต่มันไม่ค่อยสดเนาะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวปักปลาไหลไปแล้วกันเนาะปลาไหลเคยได้ที่ในนาเนี่ยนะเมื่อเช้า เดี๋ยวไปปักปลาไหลกันนะครับ อาจจะได้ปุ๊กปุ๊ก เดี๋ยวหาปักในนาครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ตอนนี้ก็ ปักไปแล้วนะครับ หลายคันเหมือนกันนะ แต่มัน มันรกถางไม่ไหวนะถางเข้าไปมันก็ ตอมเยอะนะครับ แล้วก็ ในส่วนนู้นอ่ะ มัน ทำลานไว้นะลานปักเบ็ดกบคันหนึ่งลองดูเผื่อฟุก เพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้ให้ดูนะครับว่า กบมันเข้ามาในรอบตัวหนึ่ง ตอนนี้ตัวนี้ฝนกำลังปล่อยเม็ดเลย เผลอๆกบได้นะครับเดี๋ยวถ้ามันได้ผลเดี๋ยว อาจจะมีเพิ่มแต่มันหาที่ไม่ได้เนาะ ที่มันค่อนข้างจะรกมากนะครับเดี๋ยวรอค่ำๆกว่านี้ จะไปปัก ในสระเก่าอีก นะเพราะว่า ปักตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ปลาน้อยมันเยอะรอปลาน้อยมันหลับก่อน เดี๋ยวติดตามกันครับ เนี่ยมัน ตุ้มขวาแล้วครับ ก็ ปักเบ็ดไป เฉพาะในนาเยอะเลยนะ ไม่รู้ได้ลุ้นหรือเปล่าแต่ว่าไปดูรอบแรก เหยื่อหมดไปแล้วตอนนี้ก็เหยื่อก็เหยื่อของผมเองก็หมดนะครับ แล้วก็ ตรงสระเก่าเนี่ยลองปักไว้สองคันนะ ไม่รู้ว่าจะได้ลุ้นไหมนะครับเพราะว่าในนานี่เราเน้นไว้ที่ เราเราเห็นว่ามันได้ปลาไหลเนาะพูดดังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเจ้า <laughs> มันได้ปลาไหลเนาะ ก็เลยว่าเอา หัวใจไก่เนี่ยลองใส่ปลาไหลดูแล้วก็มีเบ็ดกบคันหนึ่งไม่รู้ได้ลุ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยว อันไหนไม่รู้ว่ะเดี๋ยว ที่จริง ให้เจ้าที่เจ้าทาง ไปรอบนึงนะพอดีว่าพี่เข้ามามาเที่ยวนะครับว่า อยู่เป็นไงบ้างนะ นอกจากวันนี้โอ้โหวันนี้เพื่อนคนมาเที่ยวทั้งวันเลยนะครับจนถึงเย็นเลยมามาหานะครับเออ มันก็ ดีเนาะมันไม่เหงานะอยู่คนเดียวมันเหงา <laughs> ตอนเนี้ยเหงาแล้วเขากลับหมดแล้ว ลองสักทีนะ อ่ะจะที่ทางโบกที่สองให้สองโบกแล้วนะ วันนี้ต้องได้ปลานะครับ ตัวใหญ่เลยปลาไหล <laughs> เป็นปลาไหล แต่ว่าปลาไหลที่ได้อ่ะ ก็คือที่ทำไว้นะครับ ในคลิปก่อนนะครับ เอาให้พี่เขาไปละนะ พี่เขาชอบกินปลาไหลเนาะ ก็เลย ไปเอาจากบ้านมามาให้พี่เขาเลยนะครับ เพราะว่า เออ น่ากลัวหน่อย มันมืด คือของที่เรามีเราได้มาเราเคยกินเราอะไรเงี้ยนะครับเราก็แบ่งปันนะครับ แบ่งปันให้เขาบ้างนะครับ ก็แบ่งปันให้เขานะครับ ของพวกนี้นะ ถ้าผมบอกเลยว่า ถ้าซื้อเนี่ย โอ้ แพงนะ อย่างปลาไหลปลาไหลนาเนี่ย โลละสามร้อยเลยนะครับ ที่เนี่ย โอ้ แพงนะครับแพงปลาไหลนาจริงๆนะ โอ้ ควันก็เยอะ ยุงไม่มีเลย อย่างผมได้เมื่อเช้าอ่ะ เออ ครึ่งโลอ่ะ ถ้าซื้อก็ร้อยห้าสิบบาทนะ เออ อันนี้เราให้เขานะครับ ให้เขาไปกินนะ ก็ ความสุขใจนะ เมื่อเช้าเพื่อนฝูงมาอะไรเงี้ย ถ้าใครดูในคลิปก่อนๆเดี๋ยวจะได้ดูนะครับ ก็ ตกปลาทอดแหได้ปลาก็ย่างกินกันเนี่ย โอ้ย พาลูกพาละพาลูกพาแฟนมาอะไรเงี้ย โอ้ยเขาก็มีความสุขนะ ดีกว่าที่เขาจะไปนั่นไปนี่ไปห้าง มีคนบอกโอ้ดีกว่าไปห้างอีกนะมาดูโอ้ มีเรือมีปลาให้ดูมีปูมีนกให้ลูกดูเนี่ยโอ้ มีความสุขนะครับเขามีความสุขกับครอบครัวเนาะเรายังไม่มี <laughs> ไว้ก่อนไว้ก่อน นะครับ ก็ เดี๋ยวรออีกสักพักนึงเนาะรอ เราได้ยินเสียงมาได้เมื่อกี้พอได้ยินเสียงอยู่เดี๋ยวยังไม่ได้ยังไม่รู้นะครับ ว่า เสียงก็ก็แก๊กแหละ เริ่มมืดเริ่มค่ำเนาะอยู่คนเดียวมันก็วังเวงไง ก็ ถ้าปลากินก็จะพาไปดูนะในนานี่ผมถางไปไกลไงถางไปถึงนู่นลึกไปนู่นเลยแล้วก็น้ำก็ถึงน่องนะครับถึงน่องแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะมีลุ้นหรือเปล่าต้องดูกันนะครับ ถ้าเหยื่อหมดก็คือคงไม่ต้องไม่ต้องเติมแล้วล่ะเพราะมันหมดแล้วนะครับไส้เดือนก็ ไม่ทันละนะ เดี๋ยวไงก็มาติดตามกันนะครับขอบคุณมากเพื่อนๆวันนี้ก็ถือว่ามาชมมาเป็นเพื่อนกันหน่อยเนาะนะครับ แก้เหงาแก้เหงานะ อ่ะ แก้ปวดหลังนะทอดแหให้ปวดหลัง เจอนะครับ เดี๋ยว กินแล้วพาไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ วัน <laughs> เงียบมาก ไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นเลยทั้งในนา ทั้งสระเก่า นะครับ เจ้าที่ก็ให้แล้วนะเนาะ ไอเนี่ย บ่นไม่ได้นะบ่นเจ้าที่ไม่ได้ไอไอ ไอที่เตาอะ เตาไฟอะ หล่นลงล่างตุ๊บเลย แม่ ตอนนี้เตาไฟตกอยู่ข้างล่างนะมันจะมีฐานอยู่ตกข้างล่างนะเอ๊ะไม่บ่นไม่ได้เลยโอ้วันนี้ต่างหาก ว้าย โอ้ย บ่นไม่ได้เลย อืมน้ำมันเก่าเนาะมีทั้งกลิ่นปลาเค็ม เดี๋ยวเดี๋ยวจุดไฟแป๊บนึงโอ้ย บ่นเจ้าที่ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ <laughs> ให้ก็ให้กิน ปลาโอ้รู้อยู่เนาะเจ้าที่ก็ให้แหละเนาะเราไม่ได้ว่าหรอกแต่ให้เยอะๆหน่อย <laughs> ขาดทุนมาเยอะแล้ว ลุกละ <laughs> นั่งอยู่ดีปุ๊บ บ่นหน่อยไม่ได้ว่าปลาไม่ได้เลยปุ๊บไอ้มันจะเป็น ไอ้ เตาที่ วางอยู่บนฐาน นะครับ เตาที่ผมทำเองเนี่ย ร่วงลงล่างตุ๊บเลย แหม <laughs> ไม่เป็นไรหรอกผมมาเป็นเพื่อนเจ้าที่ นะเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันกินด้วยกัน ใส่กินจนเมาอ่ะ ก็เลยลืมให้ปลา เมาไปไหนไม่รู้แล้วมั้งตอนนี้ เงียบเหงาเหลือเกินสงสัยจะได้กลับบ้านแล้วครับ เหยื่อก็หมดแล้วก็หมด ไม่เหลือเลย มีแต่เสียงกบเสียงเขียดเสียงก๊อกเสียงแก๊กอย่างเดียว ดีวันนี้มันสว่างหน่อยเพราะว่าทางนู้นสนามบอลเขาเปิดสปอตไลท์เนาะมันสว่างแต่ทางนี้ยัง วังเวง นะครับดึกแล้ว ปลาก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ ลงทุนก็เยอะเนาะ สงสัยผิดสูตรหรือเปล่าต้องเอาไอ้ขาวหรือเปล่า เนาะ ไม่เป็นไรครับได้บ้างไม่ได้บ้างนะ เป็นเพื่อนกันผมพูดไปอย่างนั้นแหละ สนุกสนาน ของผมเนี่ยทำเพื่อความบันเทิงนะ ก็ขอบคุณนะครับ เสียงอะไรวะ อ่า ลืมเลย ขอบคุณนะครับ อ่า พี่ๆเพื่อนๆเนาะ แล้วก็น้องๆหลายคนนะครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ โอ้ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ หวังว่าผมก็คงจะ มีคนติดตามดูเยอะๆ ขึ้นเรื่อยๆนะ อย่างหนึ่งก็คือ ทำก็ เหงาก็อยากจะมีเพื่อนนะครับ คุยอย่างเงี้ยเหมือนคุยคนเดียวแหละ แต่ว่าผมรู้อยู่ว่าการคุยไปเงี้ยแล้วก็โพสต์เดี๋ยวให้เพื่อนก็เหมือนคุยให้เพื่อน แล้วก็ให้ คนที่ติดตามเราได้ฟังได้คุยกัน มีความสุขสนุกสนานเฮฮาอย่าคิดอะไรมากเนาะอายุ อายุเยอะก็ไม่ได้ถึงร้อยเท่าไหร่นะ <laughs> นะครับ ก็มีความสุขสนุกสนานกันไปนะครับ ก็ชีวิต คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะ อยู่กับโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆ แล้วก็ เจอหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย ก็ขอมาสัมผัสทุ่งนา ป่าเขาน้ำเขาไม่มีเออน้ำ แล้วก็ สิ่งรอบข้างที่เป็นธรรมชาติบ้างนะครับ มันก็มีความสุขวันนี้ก็เหมือนกับ ก็ว่าเออแล้วก็มีความสุขใจดีนะมีคนมีเพื่อนมีฝูงที่อยู่ใกล้ๆเขาก็มามาเที่ยวมาหากันนะครับเพราะเขาไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันธรรมชาติอย่างเงี้ยมันมีไม่เยอะนะครับ พาลูกพาหลานมาได้เลยใครอยู่ใกล้ๆนะก็คือสหพัฒน์นะครับเครือสหพัฒน์ศรีราชานะ ใคร เข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับไม่ได้เก็บตังค์นะ <laughs> แต่ถ้าเอาไอ้ อะไรมาฝากเจ้าที่เข้ามาเลยนะไม่ได้ว่า <laughs> แต่นี่ก็ดึกแล้วนะครับ ก็ เสียงเสียงอยู่ไกลเนี่ยเนาะ เสียงเลยไม่รู้ ก็ ขอฝากนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับหากินได้บ้างไม่ได้บ้างนะวันนี้ได้ปลามาก็ให้เขาไปบ้างอะไรบ้างนะครับก็ธรรมดานะครับมีเราก็ให้นะเราไม่กินก็ได้ไม่เป็นไรนะแล้วก็ยังมีเยอะหาเอานะครับ ยังไงเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วก็ เดี๋ยว มาติดตามกันใหม่นะครับกับช่องคนบ้านนอกอยู่ในเมืองเนาะ แล้วก็ ถ้าพรุ่งนี้เช้านะผมเป็นอยู่อยู่แล้วนะครับวันนี้มันดึกแล้ว อยู่สวนทั้งวันอะเออ บ้านจนแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลย นะก็เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตดูว่า ใส่เหยื่อไปเนี่ยมันจะได้กินหรือเปล่ามันจะมีอะไรบ้างหรือเปล่าเผื่อฟุกเผื่อฟุกนะ ก็ไม่โทษเจ้าที่ทางนะเออพูดไปงั้นแหละบ่นไปงั้นแหละ <laughs> เนาะ เออ ครับวันนี้เขาก็ให้แหละทอดแหทอดทอดแหตกปลาก็ได้เนาะไม่ย่างมากินเนาะเออให้คนอื่นกินให้เพื่อนเพื่อนกินนะของเราไม่เป็นไรเนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันนะ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่ครับมาเที่ยวสวนสัตว์ผมนี่แหละเนาะ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ